บ่ายมื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกอยู่หน้าบ้านจ้า บ่าย 3 แล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ตลาดเพิ่นกำลังสิลงจ้า มื้อนี้มีตลาดอยู่หน้าบ้าน มื้อนี้ยายเอ๋ก็สิออกมาเฮ็ดเวียกคือกันจ้า เวียกของยายเอ๋มื้อนี้ก็คือว่ายายเอ๋สิมา กวาดใบไม้จ้ะพี่น้อง นี่ กวาดใบไม้ที่มันแห้งแล้วมันหล่นอยู่ใต้ต้นไม้แหมจ้ะ ฮอยพ่อใหญ่ลาวเผาหญ้ากองนั้นไปแล้วมื้อเช้านี้ บัดนี้มื้อนี้ยายเอ๋ซื้อไม้กวาดทางมะพร้าวมา ยายเอ๋เลยว่าสิมากวาดมุมนี้ออกจ้ะ มันเป็นใบบักชมพู่พี่น้อง แล้วก็มีใบบักม่วงนำจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยว่าสิมากวาดทำความสะอาด กวาดไปต้อมไว้หม่องหั้นไว้ถ้าพ่อใหญ่เผายามมื้อเช้า อยู่หมู่บ้านนี่พี่น้อง อบต. หรือว่าเทศบาลเพิ่นบ่มีรถขยะมาเก็บแหมจ้ะ แต่ละบ้านนี่ต้องจัดการขยะกันเอง จั่งพวกขยะเปียกเนาะพี่น้อง ขยะเปียกนี่ ยายเอ๋ต้องเอาใส่ถุงพลาสติก ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ท้ายรถไปถิ่มอยู่ถังขยะในเมือง เวลายายเอ๋ไปรับลูกสาวอยู่โรงเรียนพี่น้อง ต้องเอาใส่ท้ายรถไปนำเกือบทุกมื้อเลยจ้ะ บางเทื่อก็สองสามมื้อเอาไปถิ่มเทื่อหนึ่ง เพราะว่ายายเอ๋สิเอาใส่ถุงน้อยแม่นบ่พี่น้อง ถุงพลาสติกน้อย พอมันเต็มยายเอ๋ก็เอาไปใส่ถุงใหญ่ไว้อีกเทื่อหนึ่ง พอมันเต็มถุงใหญ่ยายเอ๋จั่งเอาไปถิ่มจั่งซี้แหมจ้ะ ถามว่ามันเหม็นมันเน่าบ่ มันก็บ่เหม็นดอกพี่น้อง เพราะยายเอ๋ปิดปากถุงอย่างดีจ้ะ นี่ล่ะเวียกยายเอ๋ ว่าสิมานี่ ตัดใบกล้วยที่มันเหลืองๆนั่นออก แล้วก็สิมากวาดใบไม้ตรงนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นมีเวลาเหลือยายเอ๋ก็ว่าสิ ยายเอ๋ว่าสิมาเฮ็ดหยังก่อ เสียหญ้า เสียหญ้าตรงมุมนี้จ้ะนี่ ฮอยเพิ่นเฮ็ด เป็นฮอยเจ้าของบ้านหลังเก่าเพิ่นเฮ็ดแปลงไว้ นี่ฮอยเพิ่นปลูกผักหอมเปรย์ไว้พี่น้อง ฮอยเพิ่นปลูกหอมเปรย์ แล้วก็ต้นอิหยังบุนี่ เป็นคือจั่งพวกข่าพวกอิหยังไปจั่งซั้นแหมจ้ะ คือจั่งพวกหว่านพวกหยังนี่ล่ะ ฮอยเขาเจ้าปลูกไว้ บัดนี้มันบ่มีหยังนะจ้ะ ฝั่งทางนี้มีแต่หญ้า ยายเอ๋ว่าสิมาเสียหญ้าออก แล้วก็สิปรุงดิน สิเฮ็ดดิน ยายเอ๋ว่าสิเอาต้นหอมมาเหน็บ แล้วก็หว่านในผักชีจีนจ้ะพี่น้อง เว้าหลายยายห่างมันสิบ่แล้วง่าย ยายเอ๋เริ่มลงมือเฮ็ดเวียกก่อนจ้ะ ยายเอ๋กะพรวนดินหม่องที่สิเตรียมปลูกผักหอมผักชีเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋เอาคาดน้อย ยายเอ๋เอาเสียมมาขุดดินขึ้นก่อนจ้า แล้วยายเอ๋ก็เอาคาดน้อยมาคาดให้มันเกลี่ยให้มันเสมอกันจ้าพี่น้อง ดินมันก็ล้วนดีอยู่จ้า ดินดำดีอยู่ เป็นตาปลูกผักงามอยู่จ้า เดี๋ยวยายเอ๋สิไปหาซื้อต้นหอมแหมพี่น้อง ไปซื้อต้นหอมมาเสียบไว้ แล้วก็สิไปซื้อในผักชีจ้ะมาหว่าน พอได้เก็บกินจ้ะพี่น้อง ส่วนต้นกล้วยนั่นยายเอ๋ก็ตัดใบมันออกแล้ว ยายเอ๋เอาไปกองไว้จ้ะ ไว้ถ้าพ่อใหญ่สุม ส่วนทางด้านข้างพี่น้อง เดี๋ยวไปยายเอ๋พาย่างไปเบิ่งฝั่งทางใต้ต้นบักม่วงกับต้นชมพู่ นี่ ยายเอ๋ก็กวาดเรียบร้อยแล้ว ยายเอ๋ก็กวาดใบกวาดหยังมันออกแล้ว จ้ะ แปนดีจ้ะพี่น้อง พู้นยายเอ๋เอาไปกองไว้ บัดนี้ให้พ่อใหญ่ลาวมาเผายามมื้อเช้าจ้ะ อยู่หมู่บ้านนี่พี่น้อง ตามที่ยายเอ๋สังเกตเนาะ ทุกบ้านเลยจ้ะ เขาเจ้าสิเผาขยะยามมื้อเช้าพี่น้อง ช่วงเช้าๆ ประมาณตี 5 กว่า 6 โมงนี่แหมจ้ะ ช่วงที่แบบว่าแดดบ่ทันได้ออกน่ะ เขาเจ้ามาเผา เพราะว่าถ้าแดดออก หนึ่งละอากาศมันนั่นเริ่มร้อนแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็สิมีลมนำ เขาเจ้าก็สิย้านมันปลิวมันหยัง ย้านมันไปไหม้จั่งซี้มั้งจ้ะ ยายเอ๋คิดว่านะ เขาเจ้าก็เลยพากันตื่นมาเผาแต่เช้าจ้ะ ประมาณนั้น 6 โมง ห่าลางมื้อยายเอ๋ตื่นขึ้นมายายเอ๋เห็นนั่น ตาอยู่หลังบ้านติดกันกับยายเอ๋น่ะ ลาวก็เผาแล้ว นี่ละพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิไปหาในผักชีมาหว่านแล้วจ้ะ เฮ็ดเวียกแล้วแล้ว บัดนี้ยายเอ๋ก็สิไปเลาะตลาดก่อนจ้ะพี่น้อง พู้น ตลาดเขาเจ้าลงแล้ว ยายเอ๋ก็สิไปหาซื้อของกินก่อน เพราะว่าถ้าค่ำกว่านี้เดี๋ยวเพิ่นสิเก็บก่อนจ้ะ จ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า